สวัสดีจ้า
ต้นไม้ใหญ่ล้มทับบ้านในจังหวัดนูวาเอซียาทำให้คนในบ้านเสียชีวิต
ไปตัดมาแล้ว จ้า
3 คน และที่จังหวัดบูลากันเด็ก
จ้า
2 คนและคนชราอีก 1 คนจมน้ำเสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมฉับพลันอันเป็นอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นนาบีครับ
ก็ย่างเข้าไปในร้านเสริมสวยก็ไปบอกช่างว่า เอื้อยเอื้อย เอามาร์กี้เด้อ
และชายคนหนึ่งเกือบเสียชีวิตขณะข้ามถนนที่กลางแม่น้ำไหลเชี่ยวกราก
ช่างก็เลย จัดให้แบบนี้ล่ะ เลาก็เลย
ตำรวจ2 คนช่วยเอาไว้ได้ก่อนถูกกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากฆ่าชีวิตไป
ลองม้วนโรลเบิ่งให้แต่ว่าตอนแรกมันสิ ขึ้นหยอขึ้นกว่านี้นี่มันคายแล้ว
สิ่งของ สุนารีทำให้เกิดไฟฟ้าดับถึง 37 เมือง
ก็ สิให้เบิ่งว่ามันสิเป็นทรงประมาณจั่งซี้แต่มันก็ไคแน่อยู่
2 ล้านคนที่อยู่
แล้วก็เดี๋ยวสิไปซื้อน้ำยาดัดผมสิให้มัน
สามารถติดตามชมข่าวชั่วโมงได้ใหม่อีก1ชั่วโมงข้างหน้าครับสวัสดี
ดัดจ้อขอด หัวผมจั่งซี้เลย ก็สิเป็นมาร์กี้เติมขึ้นไปอีก มักหลาย มักมาร์กี้หลาย ก็เลยจัดซะหน่อยหนึ่ง ก็บ่ได้อกหักแต่อย่างใดดอก ก็แฮปปี้อยู่ แต่หั้งอยากสิเปลี่ยนรสชาติชีวิต หั้งมีอะไร สิไคแน่ขึ้นกว่านี้ แต่มันก็ไคแน่อยู่ ผมก็เซาเสียอยู่ แล้วก็ แอ๊บแบ๊ว น่ารักอะ พู้นน่ะ ย้องเจ้าของอะ ก็แค่นี้ล่ะ เอาให้เบิ่งทรงผม แต่ก็เสียดายเดะ ตัดผมแล้วก็เอาผมตัดนี่มาไว้ เก็บมาไว้อยู่ ในโตนมันเนาะ คิดฮอด ยาวตั้งว่าข่ากายหลังมาเพี้ย ตัดเหลือส่ำเพี้ย โอ้ย 2 ปีครึ่งพู้นกว่าสิไว้ได้ บ่เป็นหยังดอก ไว้ใหม่ ส่ำนี้ก็ น่ารักน่าดูเลย
ความหวังที่จะเป็น
<laughs> แค่นี้ล่ะ บ๊ายบาย จ้า
จุดประกายขึ้น